ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสระบุรีนะครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ดูน้ำหมักนะครับที่จะไปใช้กับในไร่นะครับ น้ำหมัก ชีวภาพนี่แหละครับน้ำหมัก ที่ทำไว้ตั้งนานแล้วล่ะ แล้วได้ไปดูแล้วว่าเขาหมักอะไรบ้างนะครับนู่นคนทำอยู่ตรงนู้นนะครับผม ไปดูสรรพคุณดูก่อนเนาะ นี่นะครับน้ำหมักนะครับ น้ำหมักที่หมักไว้ อ่ะ
ดูถังได้แม่ดิ
ไปดูถังใหญ่ดีกว่าเนาะ
หมักไว้2 ถัง 3 ถัง หมัก
ตักน้ำหมัก
ไปใช้งาน
นี่นะครับนี่น้ำหมัก อันนี้หมักไว้นานๆนี่ยังเนี่ย
หมักไว้จะ2 ปีแล้วเนี่ยเขาว่าหมักไว้นานๆยิ่งดี
มีอะไรบ้างครับในน้ำมีอะไรบ้างน้ำหมัก
มีเศษปลา เศษปลาที่เขาขายตามตลาดนั่นแหละมีทั้งเกล็ดทั้งหัวทั้งไส้ทั้งขี้ทั้งอะไรเอามาหมดทุกอย่าง แล้วก็มีลำอ่อน มีลำ แล้วก็มีสับปะรด สับปะรดที่ทำให้ เนื้อปลาละลาย
นี่นะครับ จะเอาไป
แล้วก็มีอะไรนะดำๆ
ไร่นะครับผม
เป็นคืออะไรน้ำอะไรเนี่ยดำๆจำไม่ได้
น้ำตาลมูลาด
น้ำตาลน้ำตาลโมลาดใส่เข้าไป แคลเซียมโบรอนดีถ้าอยู่ได้นานๆมันหมักไว้เป็นปีแล้ว ธาตุอาหารสูง
หมักมาแล้วจะ2 ปีแล้วมั้ง
ยิ่งนานยิ่งดี
เวลาไปใส่ต้องผสมอะไรไหมไม่ต้องผสมเหรอเอามาลดต้นไม้เลย
ผสมดิผสมน้ำมะพร้าวอ่อน น้ำมะพร้าวเทียมไม่ผสมแล้วก็ ใส่แก้วหนึ่ง ปลุกก่อนปลุกมันก่อนว่า เชื้อมันเดินดีไหม ถ้าเราใส่อย่างนี้ก็ได้